ญาลายของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง สามารถล้างอาถรรพ์และเปิดบ้านเอาชนะฮานอย FC ไปได้1-0 ซึ่งต้องบอกว่าเกมในแมตช์นี้เดือดตั้งแต่ก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น จากการแย่งชิงตั๋วเข้าชมเกมกันของแฟนบอล และจากราคาตั๋วที่มีราคา 40-110 บาท แฟนบอลที่อยากเข้าชมเกมจริงๆ จำใจต้องซื้อตั๋วผีที่มีราคาสูงลิบถึง 1,000 บาทเลยทีเดียว โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปดู 5 สิ่งสำคัญที่ตามมาหลังเกมบิ๊กแมตช์แห่งศึกวีลีกที่แฟนบอลแห่เข้าชมกันจนล้นทะลักสนามในครั้งนี้ ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ เรื่องที่ 1 แฟนบอลแห่ซื้อตั๋วจนหมดเกลี้ยงในพริบตา ฮองอัญญาลายภายใต้การคุมทัพของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง คือทีมที่ได้รับความสนใจจากแฟนบอลเวียดนามเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ซึ่งในทุกๆนัดที่ผ่านมา มักจะมีแฟนบอลเข้ามาชมเต็มความจุ 7,000 ที่นั่งของสนามเปกูสเตเดียม สนามเหย้าของฮองอัญญาลายอยู่เสมอ แต่ในนัดนี้มันพิเศษตรงที่ว่าเป็นบิ๊กแมตช์แห่งศึกวีลีกและทีมที่มีนักเตะทีมชาติเวียดนามคับคั่งอย่างฮองอัญญาลาย และฮานอย FC ต้องโคจรมาพบกัน ฮองอัญญาลายนั้นนำทัพมาโดยเหงียนคองเฟือง ส่วนฮานอย FC นำทัพมาโดยเหงียนควงหาย
8 DKBA กองทัพกะเหรี่ยงพุทธเพื่อประชาธิปไตยนะครับนี่คือกลุ่มที่เปิดฉากรบกับพม่าไปแล้วนะครับซึ่งก็สร้างความเสียหายกับพม่าที่เป็นอย่างยิ่งแบบพม่าคาดไม่ถึงซึ่งก็ต้องนับถือใจด้วยนะครับนอกจาก KNLA กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงกับ KIA กองทัพเอกราชกะฉินแล้วนะครับนอกนั้นก็เป็นกองกำลังเล็กๆเท่านั้นแต่ว่าใจนี่กล้ามากมีการรวมตัวกันทำให้มีกำลังที่เข้มแข็งขึ้นมาต่อกรกับกองทัพพม่าได้ระดับหนึ่งอยู่ในตอนนี้นะครับ ต่อมาเป็นกลุ่มที่ประกาศต่อต้านกองทัพพม่าด้วยวาจาแต่ก็ยังไม่มีการใช้กำลังหรือว่าแสดงท่าทีที่ชัดเจนออกมานะครับทำได้แค่ออกแถลงการอาจจะมีเหตุผลที่ต้องสงวนท่าทีพอสมควรเราจะเรียกกลุ่มนี้ว่ากักกักนะครับ1 RCSS SSA สภากอบกู้รัฐฉานและก็กองทัพรัฐฉานใต้ของเจ้ายอดศึกนั่นเองซึ่งก็ต้องทำความเข้าใจนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นกองกำลังที่ค่อนข้างใหญ่แต่ว่าแนวทางต้องการเจรจามากกว่าเอาจริงๆนะครับความต้องการของ RCSS นี่ยากมากในการปฏิบัติไปไม่สุดแต่ก็หยุดไม่ได้ กลุ่มที่2นะครับ PNLO องค์กรปลดปล่อยแห่งชาติปะโอซึ่งปะโอใกล้ชิดกับพม่ามากๆนะครับเพราะว่าปะโอเนี่ยได้พื้นที่ในรัฐฉานจากพม่าดังนั้นแล้วนะครับปะโอยังต้องพึ่งพาพม่าอยู่กลุ่มที่3ก็คือ CNA กองทัพแห่งชาติชินแล้วครับซึ่งก็เป็นอีกกลุ่มที่ออกแถลงการแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยรัฐชินยังต้องการอยู่กับพม่าแม้ว่าจะมีกองทัพนะครับแต่ว่าอุดมการณ์ก็คือปกครองตนเองภายใต้พม่าซึ่งความคิดนี้เนี่ยรัฐชินคิดแบบนี้มาตั้งแต่อังกฤษให้เอกราชกับพม่าแล้วนะครับยากมากที่ชินจะรบพม่ากลุ่มที่4ก็คือ MNLA พรรครัฐมอญใหม่กับกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติมอญนะครับซึ่งมอญเนี่ยกำลังไม่พอและกำลังค้นหาตัวเองอยู่พม่านี่ตัดกำลังมอญอย่างหนักนะครับจนแทบกระดิกไม่ได้มอญรอวันที่กองทัพจะเติบโตมากกว่านี้ใจได้แต่กำลังยังไม่พอนะครับ ต่อมาเป็นกลุ่มที่ 5 นะครับ KA กองทัพกะเหรี่ยงแดงอยู่ในรัฐคยา ซึ่งก็เป็นกองทัพเล็กๆ รัฐคยานี่พม่าควบคุมอยู่นะครับ นอกจากนั้นในรัฐเนี่ยยังมีกองกำลังพื้นเมืองที่เข้ากับพม่ามาคานกำลังเอาไว้ เพราะฉะนั้นแล้วกะเหรี่ยงแดงขยับลำบากนะครับ กลุ่มที่ 6 ก็คือ ABSDF กำลังของกลุ่มนักศึกษาไม่ว่าจะมีการเคลื่อนไหวอยู่ แต่ว่ากำลังไม่มากนักนะครับ อีกกลุ่มก็จะเป็นกลุ่มพันธมิตรของพม่ากลุ่มลอยตัวนั่นเองนะครับ 1 UWSA กองทัพสรัฐว้า ซึ่งก็ได้ปกครองตนเองแล้วนะครับ จึงไม่มีความจำเป็นต้องเปิดศึกกับพม่า ถึงแม้ว่าประชาชนว้าบางส่วนจะเรียกร้อง แต่ก็ไม่มีความจำเป็นจริงๆนะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือ NDAA กองทัพเมืองลา อันนี้สถานะคล้ายกับว้าแต่ว่ากำลังเล็กกว่า และก็ไม่มีความจำเป็นต้องรบกับพม่านะครับ กลุ่มที่ 3 ก็คือ SSPP พรรคก้าวหน้ารัฐฉานเหนือกับกองทัพรัฐฉานเหนือนะครับ ซึ่งเปิดศึกกับรัฐฉานใต้อยู่ และก็ต้องอาศัยพม่าแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์รัฐฉานเหนือเนี่ยโจมตีเฮลิคอปเตอร์ของพม่า แต่ก็เป็นการเข้าใจผิดกันนะครับ รัฐฉานเหนือได้ประโยชน์จากพม่า จึงไม่มีความจำเป็นต้องรบกับพม่านะครับ เราจะเห็นว่ากองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์มีความคิดต่างกัน แล้วแต่สถานะของแต่ละกลุ่มความจำเป็นนี่ต่างกันนะครับ วันนี้ก็พอจะเห็นภาพว่ากลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ แนวทางเป็นอย่างไร แต่กองกำลังไม่ได้มีแค่นี้นะครับ กองทัพมุสลิมโรฮิงญาในรัฐยะไข่ก็เพิ่งก่อตั้งขึ้น จะเติบโตได้มากน้อยแค่ไหนก็ยังไม่รู้
ຮຽນເອົາອັນດີຂອງເພິ່ນຫັ້ນ ຮຽນເອົານ້ຳໃຈເສຍສະຫຼະຂອງເພິ່ນຫັ້ນ ເພື່ອຕົວເອງຈະກາຍເປັນຜູ້ນຳຕໍ່. ຂໍນຳແທ້ໆ ຕິດຕາມເບິ່ງ ຄັນພະນັກງານໜຸ່ມຜູ້ໃດລະປອງແຕ່ຄົນລົ້ມຫົວໜ້າ ຢ່າຈະເອົາເປັນຫົວໜ້າ ຂ້າພະເຈົ້າວ່າບໍ່ດີ ຜູ້ນີ້.
ผมฟังแล้วนะมีความรู้สึกว่าขนลุกอะอึ้งไปเลย
ບັນດາສະຫາຍທີ່ອາວຸໂສ ຂໍໃຫ້ເຊີດຊູມູນເຊື້ອອັນດີງາມ ຂໍໃຫ້ເປັນແບບຢ່າງໃຫ້ຜູ້ໜຸ່ມ ສ້າງຜູ້ໜຸ່ມຕາມຈັນຍາບັນທີ່ຊື່ສັດບໍລິສຸດ.
สบายดี สวัสดีครับ จากเมื่อวานนะครับที่เราทำเกี่ยวกับเรื่องสปป.ลาวเนี่ยได้ประธานประเทศคนใหม่ ได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ และได้ประธานสภาคนใหม่ครับ ก็ขอชื่นชมแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคนลาวทุกคนด้วยนะครับ แล้วยิ่งวันนี้เราได้เข้าไปดูประวัติของนายกรัฐมนตรีคนใหม่แล้วเนี่ยเรายิ่งมีความรู้สึกแบบ อึ้งแล้วก็ขอชื่นชมเขาอีกมิน่าล่ะว่าทำไมทุกคนเนี่ยถึงได้ชื่นชม แล้วก็แสดงความยินดีกับประธานประเทศ ซึ่งประธานประเทศเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าท่านทองลุนศรีสุฤทธิ์เนี่ยมีประวัติเป็นมายังไง เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคนเก่า แล้วก็มีบทบาทมากๆนะตลอด 5 ปีเต็มเนี่ยเราก็จะเห็นท่านออกสื่อออกข่าวตลอดเวลา ท่านมาที่เมืองไทย ท่านมาพบกับนายกของประเทศไทยเนี่ยบ่อยครั้งนะครับ แล้วก็พระเทพก็ได้ไปที่สปป.ลาว แล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีทองลุนศรีสุฤทธิ์เนี่ยก็ได้เข้าเฝ้าด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็เห็นคุ้นตากันตลอด 5 ปีเต็ม
จากวิดีโอ ด้านบนนะครับ ก็จะเห็นว่าประเทศ เวียดนามนี่ครับไม่มีโควิดนะครับ ตอนนี้จัดการแข่งขันกีฬานะครับ เปิดให้ ท่านผู้ชมนะเข้ามาเชียร์เต็มสนามนะครับ ตอนนี้ก็ฮองอัญญาลาย ปะทะกับทีมฮานอยนะครับ ซึ่งเป็นทีมยักษ์ใหญ่นะครับ ตั๋วปกติจะขายในราคา 100 บาทนะครับ พุ่งไปที่ 1,000 บาทนะครับ นั่นก็คือ ประเทศสุขสงบนะครับ ไม่มีโควิดครับ โควิดป้องกันได้นะถ้าคนประเทศรักและสามัคคีกันนะครับ ส่วนประเทศลาวนะครับ ผมเองก็อยู่จังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็ได้ทราบว่าประเทศลาวนี่ก็ จัดการกับโควิดเนี่ยเอาอยู่นะครับ จะมีปัญหาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ซึ่ง เดิมทีเดียวก็เหมือนว่าจะเอาอยู่ครับ ตอนนี้ก็เอาไม่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นเช่นนี้ไปอีกนานนะครับ ส่วนอีกประเทศหนึ่งที่หนักกว่าไทยก็คือ ประเทศพม่านะครับ ก่อนหน้านี้ก็โควิดระบาดอย่างหนักเลยใช่ไหมครับ และตอนนี้ก็เกิดสงครามกลางเมืองนะครับ ส่วนประเทศไทยก็อยู่ในระหว่างพัฒนาการนะครับ ก็อย่าให้ถึงขั้นถึงประเทศพม่าเลยนะครับ ถ้าท่านเห็นชอบว่าการปกครองเป็นแบบนี้ ท่านก็ปกครองไปนะครับ ส่วนคนที่จะทำการค้าขายหรือจะทำธุรกิจนั้นนะครับ ก็คงจะหาช่องทางหาวิธีการทำธุรกิจของตนเองไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับใครที่ทำการเมืองก็หวังว่าท่านจะตกลงกันได้นะครับ ส่วนประเทศพม่านี่เอาไม่อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เพราะว่า เมื่อเกิดการ แตกแยกขนาดนี้นะครับ รัฐไหนที่มีผลประโยชน์มาก เช่นมีแร่หายาก อะไรแบบนี้ก็ จะได้รับการแทรกแซงจากมหาอำนาจรัฐนะจนสามารถประกาศเป็นรัฐเอกราชได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ จากทั้งหมดท่านก็เห็นได้ถ้าหากว่าประเทศไหนมีความขัดแย้งข้างใน ผู้ปกครองกับผู้ใต้ปกครองมีความแตกแยกกัน หรือว่ามีความแตกแยกด้านชนเผ่ากันแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะทำให้เกิดสู่สงครามและเกิดโรคระบาดนะครับ ส่วนประเทศไหนที่กำลัง รักและสามัคคีกัน การพัฒนาเศรษฐกิจก็ไปแบบก้าวกระโดดนะครับ แม้แต่โควิดยังกล้ำกลายเข้ามาไม่ได้ ท่านก็เห็นว่าเวียดนามสามารถจัดแข่งขันกีฬาได้ แล้วเวียดนามไม่มีสนามบินเหรอ เวียดนามไม่มีนักธุรกิจเข้าออกประเทศบ้างเหรอ อันนี้ท่านให้คำตอบนะครับ แต่ภาพก็ฟ้องอยู่แล้วนะครับว่าสามารถเปิดให้ผู้ชมเข้าชมกีฬาได้ เพื่อนๆเห็นอะไรบางอย่างใช่ไหมครับ ประเทศเวียดนามประเทศลาว ไม่มีปัญหาเรื่องโควิดนะครับ แต่ประเทศไทยกับประเทศพม่าคล้ายๆกัน ก่อนหน้านี้ประเทศพม่าก็โควิดระบาด ตอนนี้ก็ โควิดประเทศไทยก็อยู่ที่ช่วงขาขึ้นนะครับ ยังเอาไม่อยู่นะครับ ก็ ผมก็อยากให้ เพื่อนๆทำใจนะครับ แล้วก็ เอากำลังใจช่วยกันนะครับโควิดนะครับ ถ้าบ้านเมืองสงบรักและสามัคคีกันนะครับโควิดก็จะหยุดนะครับ